ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ 6 มีนาคม ดัชนีเกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับปรับตัวบวกอยู่ 0.03 จุดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ดูจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆวันนี้คงต้องติดตามนะครับเพราะว่าดูแล้วปัจจัยนะครับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นชัดเจนเป็นพิเศษนะครับทั้งปัจจัยบวกทั้งปัจจัยลบ ในขณะที่ของเราภายในก็ยังสถานการณ์ต่างๆก็ยังดูทรงตัวนะครับ ไปดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันครับก็ปรากฏว่าดัชนีก็ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกได้ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะช่วงเช้านะครับแต่ว่าก็อยู่ในกรอบแคบๆนะก็คงจะมาช่วงบ่ายแหละครับที่ดัชนีค่อนข้างแกว่งตัวผันผวนนะครับเปิดตลาดมาช่วงบ่ายนะมีแรงเทขายนะครับทั้งทำให้ดัชนีนี่ลงไปจุดต่ำสุดนี่ปรับตัวลดลงไปถึง 2.28 จุดนะครับดัชนีไป ลงไปอยู่ที่ระดับ 1,343.54 จุดนะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นจุดที่เป็น แนวรับทางเทคนิคนะครับต่ำกว่า 1,345 นะครับก็ค่อนข้างจะเชื่อกันว่าจะมีแรงซื้อกันในจุดที่ต่ำกว่า 1,335 แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับมีแรงซื้อประคองขึ้นมาจนกระทั่งดัชนีเมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะมาปิดบวกได้ 5.82 จุดนะครับหรือว่า 0.43% แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือไปปิดอยู่เหนือระดับแนวต้านสำคัญ 1,350 จุดได้นะครับโดยปิดที่ 1,351.64 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายก็ปานกลางนะครับ 33,691.94 ล้านบาทนะครับเมื่อวานนี้ต้องถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับจากนักลงทุนต่างชาติแล้วก็ทำให้ ปิดตลาดนั้นเนี่ยนักลงทุนต่างชาตินี่เป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิเพียงกลุ่มเดียวด้วยนะครับโดยซื้อสุทธิไป 2,236.05 ล้านบาทนะในขณะที่ทั้งนักลงทุนรายย่อยบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็นักลงทุนประเภทสถาบันเมื่อวานนี้ขายสุทธิกัน ทั้งหมดเลยนะครับโดยสูงสุดนี่ก็เป็นนักลงทุนรายย่อยครับขายสุทธิไป 1,332.46 ล้านบาทรองลงมาก็เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับขายสุทธิ 574.21 ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์นะครับ Prop Trade ขายสุทธิ 329.39 ล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะครับก็ประกอบไปด้วย AOT ปตท True นะธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับก็ดูเหมือนว่าปรับตัวบวกกันยกเว้นทาง AOT นะครับการท่านี่ลงไป 2.50 บาทสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐครับก็ดูเหมือนว่ายุโรปเองจริงๆมีตัวเลขของดัชนี PMI ที่รายงานกันออกมานะครับเดือนกุมภาพันธ์ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมแต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าตลาดเอง ไปสนใจในเรื่องของตัวเลขที่ค่อนข้างจะ ผิดหวังของสหรัฐนะครับโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนแล้วก็ตัวเลขของดัชนี ISM ภาคบริการนะครับที่ออกมาย่ำแย่ที่สุดในรอบ 4 ปีทีเดียวนะครับที่มีการรายงานกันออกมา แล้วก็ขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าตลาดเองก็กำลังรอดูความชัดเจนของผลการเจรจาระหว่างตัวแทนของสหภาพยุโรปกับทางตัวแทนของรัสเซียเกี่ยวกับการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ของยูเครนนะครับเพราะว่าเรื่องของยูเครนนั่นก็เป็นประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญต่อยุโรปนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวันจันทร์เราก็เห็นว่าหุ้นรูดลงมาอย่างหนักจากเรื่องความตึงเครียดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายทิศทางที่ดำเนินการกันด้วยสันติวิธีนั้นเนี่ยก็คงจะห่วงต่อสถานการณ์ที่จะกระทบต่อการลงทุนนะครับทำให้นักลงทุนเองเนื่องจากว่าเฝ้ารอก็ทำให้การซื้อขายก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็ปิดตลาดนี่ก็ย่อลงโดยส่วนใหญ่นะครับดัชนี Financial Times 100 ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป 48.35 จุดครับ 0.71% มากที่สุดนะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นของเยอรมันครับ DAX ก็ปรับลดลงไป 47.13 จุดนะครับ CAC 40 ก็ปรับลดลงไป 4.65 จุดนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ CAC 40 นี่ก็ 0.11% ขณะที่เยอรมันนี่ลงไป 0.49% นะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็มีการเปิดเผยทั้งรายงานของ Beige Book ซึ่งก็คือสมุดรายงานสีเบจของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งก็ยังรายงานนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วปรับตัวย่อลงนะครับซึ่งก็มองไปว่าน่าจะเป็นผลจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นมากกว่าที่จะเป็นเรื่องปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับโดย ADP นะครับการจ้างงานภาคเอกชนก็ดูจะสร้างความนะครับเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเพียง 139,000 ตำแหน่งงานในขณะที่ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นสูงถึง 160,000 ตำแหน่งงานนะครับและก็ขณะเดียวกันนะครับ Institute for Supply Management หรือ ISM ก็เปิดเผยเรื่องของดัชนีภาคบริการของสหรัฐนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าปรับลดลงมาอยู่ที่ 51.6 จาก 54.0 ในเดือนมกราคมซึ่งถือว่าเป็นตัวเลข 51.6 นี่ถือว่าต่ำสุดในรอบ 4 ปีของภาคบริการของสหรัฐเลยนะครับก็ดูจะสร้างความผิดหวังนะครับทำให้ดัชนีก็เคลื่อนแดนลบกันอย่างดาวโจนส์นี่ลบกันมาตั้งแต่เปิดตลาดจนปิดตลาดเลยนะครับก็จะมี NASDAQ กับ S&P 500 ที่อาจจะแกว่งตัว แดนลบสลับแดนบวกได้บ้างนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหลายฝ่ายก็มองว่าตัวเลขที่ปรับลดลงนั้นหรือย่อลงนั้นเนี่ยเป็นผลมาจากสภาพอากาศมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถึงลงก็ลงไปไม่มากนะครับที่ปิดตลาดนี่ดาวโจนส์ลงไปเพียง 35.70 จุดนะครับ 0.22% NASDAQ นี่ยังบวกได้ด้วยซ้ำไปนะครับ 6 จุดนะครับหรือว่า 0.14% แล้วก็ S&P 500 เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับปิดตลาดปรับลดลงไป 0.1 จุดนะครับหรือว่า 0.01% ครับมาดูที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ครับ ก็ดูจะ ผสมผสานกันไปทั้งบวกทั้งลบนะครับนิกเกอิล่าสุดนี้เมื่อช่วง 9:30 น.ยังบวกได้ 56.54 จุดนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับลดลงไป 20.41 จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงก็บวก 73.39 จุดนะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวก 6.48 จุดนะครับจาการ์ตา บวก 10.92 จุดนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับก็บวก 55.43 จุดนะครับดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วทั้งของ จาการ์ตานี่ก็บวกไป 0.24%นะครับฟิลิปปินส์บวก 0.86% สเตรทไทม์บวกไป 0.21% นะครับในขณะที่ตลาดอื่นๆนั้นที่ลงไปมากที่สุดนี่ก็คงจะเป็นเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปรับลดลงไปเกือบ 1% ทีเดียวนะครับส่วนที่เหลือก็ประมาณ 0.3% นะครับทั้งนิเคอิแล้วก็ฮั่งเส็งที่บวกอยู่นะครับส่วนค่าเงินบาทเช้าวันนี้ก็เปิดตลาดมาก็ทรงตัวนะครับ32บาท30ถึง32บาท32สตางค์หลังจากที่เมื่อวานนี้ปิดตลาดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ30ถึง32บาท33ส่วน เงิน อยู่ค่าเยนนะครับล่าสุดนี้ก็อ่อนค่าลงมาอีกเล็กน้อยนะครับจากที่ปิดตลาดเมื่อวาน 102.39 ในเช้าวันนี้ก็เปิดมาที่ระดับ 102.51 นะครับส่วนยูโรทรงตัวนะครับ 1.3725 นะฮะส่วนราคาน้ำมันครับเมื่อคืนยังร่วงต่อนะครับสำหรับน้ำมันตลาดสหรัฐแล้วก็ที่ตลาดลอนดอนนะครับโดย WTI นะครับเมื่อคืนลงมาอีก1เหรียญ88เซนต์เบรนท์ลงมา1เหรียญ54เซนต์ก็คงจะเป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาผิดหวังด้วยนะครับเมื่อวานนี้ลงไป71เซนต์นะครับวันนี้เข้าใจว่าราคาน้ำมันที่ตลาดสิงคโปร์โดยเฉพาะน้ำมันสำเร็จรูปน่าจะลงต่อนะครับก็ต้องมาดูครับว่าค่าการตลาดของเราจะขยับดีขึ้นมาจนกระทั่งราคาน้ำมันอาจจะปรับลดลงได้หรือไม่นะครับวันนี้คงต้องติดตามดูราคาที่ตลาดสิงคโปร์ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราไปดูเรื่องราคาทองคำครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโต ความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ครับทองคำตอนนี้ก็ดูจะสู้กันในเชิงตัวเลขทางเทคนิคนะครับก็เมื่อคืนนี้ 1,330 ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับทำให้เมื่อใกล้จะหลุด 1,330 มีแรงซื้อพยุงขึ้นไปนะครับจนกระทั่งบวกไปได้2เหรียญ40นะครับก็ปิดที่ 1,340 แต่ทันทีที่แตะ 1,340 ก็มีแรงเทขายทันทีนะครับเช้าวันนี้ก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 1,338 37 เหรียญนะครับเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำก็ประกาศราคา 1,338 เหรียญ Gold Spot เนี่ยนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็32บาท30บวกขึ้นไป50บาทต่อบาททองคำนะครับสำหรับการประกาศราคาครั้งแรกเอาละครับส่วน SET Index นะครับล่าสุดย่อลงมาลบไป 2.47 จุดนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ